ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม คู่นี้จะเป็น RT100 นะครับ สีแดงครับนี่ เข้าใหม่ครับยังไม่ได้มาจอดเรียงเลยครับนี่ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับนี่ คู่หนึ่งครับ ก็จะมีโครง NC สยามพัฒน์ X ครับ สวยๆครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่อง RT100 ครับ ตัวโน้นก็โครง NC พัด X เหมือนกันครับสวยๆครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมครับ แต่เช้านี้นี่ลูกค้ามาเอาไป1คันครับนี่ ไปแล้วครับ โครงที่ว่า 20,000เนาะ โครง NC 131ครับ ออกไปแล้วครับช่วงนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับจะมีแต่โครง NC พัด X ครับสวยๆครับนี่ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้นี่ พร้อมใช้นะครับไม่ไอไม่ดันครับนี่ดูสีสันครับโอ้ รีวิวข้างนอกนี่สวยมากเลยครับเลี่ยมๆครับ สวยๆครับนี่ โอ้สวยมากเลยครับนี่ พร้อมเสิร์ฟครับ พี่ๆ FC ท่านไหนอยากได้ก็มาชมที่หน้าร้านได้เลยครับ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยครับนี่ใจร้อนมาหน้าร้านเลยนะครับนี่ มีเข้ามาสดใหม่ๆสดๆร้อนๆครับยังไม่ได้จอดซองเลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็โอ้โหสวยมากครับนี่ มี FC ถามเข้ามาอยู่ครับว่ามีบริการตีเทิร์นไหมครับ รับแลกเทิร์นนะครับนี่ทางร้านครับ ก็เอาของเข้ามาหน้าร้านดีกว่านะจะได้คุยสะดวกสะดวกเนาะ แล้วก็จะมีแบบส่ง ชายแดนอำเภอท่าลี่ไหมครับก็ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องติดต่อสอบถามเฮียครับบริการส่งครับ เพราะว่า ถ้า PFC หาขนส่งมาเองนี่จะง่ายกว่าครับ เพราะว่าส่วนมากนี่จะขายหน้าร้านเนาะ ก็พูดยากเนาะขนส่งครับ ไม่รู้จะส่งยังไงครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ครับ ถ้าพี่ FC มาซื้อที่ร้านนี่จะสะดวกกว่าเยอะเลยครับนี่ ตัวนี้ครับนี่โครง NC สยามพัฒน์ครับสวยๆครับโอ้โหสวยมากครับเลี่ยมๆครับนี่ประมาณนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวรีวิวแบบช้าๆละเอียดละเอียดนะครับ จะได้ชมพร้อมๆกันครับ ว่าสวยไม่สวยครับตัวนี้เบิกใหม่ครับเนี่ยมือจับ คันลงคันเร่ง อันนี้สายเบรกสายอะไรนี่เบิกใหม่หมดนะครับเนี่ยนี่สวยมากครับนี่ประมาณนี้ครับดูด้านหลังครับ ในด้านหลังครับ สวยเลี่ยมเหมือนกันครับนี่เบิกใหม่เบิกใหม่หมดครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ ส่วนนี่ก็ สวยครับแต่มีริ้วรอยนะครับอันนี้ไม่ได้เบิกใหม่นะครับ ติดรถมาเลยครับตัวนี้ประมาณนี้ครับ นี่ ยังแบบไม่ค่อยสึกหรอเท่าไหร่ครับก็จะมีนี่ ใส่ตัวทางให้ครับดูยางครับ เบิกใหม่ครับยางครับยางใหม่ครับกระทะใหม่ครับ ดูครับสวยๆครับ นี่ ช่วงนี้มี โครง NC พัด X เนาะ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีโครง 13,000 ครับ สิงห์สยามครับที่อยู่ด้านหน้านะครับจะมี 3-4 โครงครับประมาณ 13,000 ครับโครงพวกนี้ครับ นี่ก็จะมีบิ๊กจิ๋วครับ ตาช้างสิงห์สยามครับประมาณนี้ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะครับ ตัวนี้ สวยมากครับ ประมาณนี้ครับนี่ โอ้ออกแดดนี่สวยมากเลยนะครับเนี่ยเข้าใหม่2คันเลยนะครับเนี่ย สวยๆครับ ตัวนี้ก็เป็น RT 100ครับสยามพัดเหมือนกันครับสวยๆครับเลี่ยมๆครับนี่ ดูครับ โครงนี่ สภาพประมาณ 80-90% ครับสวยๆเลยครับงามๆครับนี่ สีสันเลี่ยมๆครับ ประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ก็เบิกใหม่เหมือนกันครับนี่ชุดเบรกชุดมือจุงมือจับครับเบิกใหม่หมดครับนี่ ประมาณนี้ครับช่วงล่างครับไม่ซึมไม่รั่วนะครับนี่เก็บรั่วเก็บซึมให้ครับพร้อมใช้ครับ ยางนี่เบิกใหม่ครับสวยๆครับ นี่ประมาณนี้ครับ โครงนี่ 28,000 นะครับ ส่วนเครื่องนี่ 24,000 ครับนี่ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับส่งผ่านครับสดๆร้อนๆครับครบชุดครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ เครื่องนี่ 24,000 นะครับ RT 100ครับสยามพัดสีแดงครับ นี่ 24,000 ครับนี่เครื่องครับ ส่วนโครงนี่ 28,000 นะครับสวยๆครับ ก็จะมี FC อยากให้ผมสตาร์ทเครื่อง125เนาะ ก็ตัวนี้เลยครับ อันนี้ถ้าติดโครงนี่สตาร์ทได้อยู่ครับเพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่โอ้โหผมสตาร์ทลำบากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวติดพื้นเนี่ยครับโอ้ แต่เครื่องใช้งานปกติแน่นอนครับไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้ครับนี่ประมาณนี้ครับ สวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่อง155ครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ RT 155นะครับนี่สวยๆครับ หน้าร้านจะโล่งครับนี่ออกไปหมดแล้วครับก็จะมีรอเข้า2คันครับคันที่ว่า RT 100ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 37,000 นะครับนี่ 37,000 บาทครับสวยๆแบบนี้เลยครับเลี่ยมๆครับ รับประกันว่าใช้งานปกติครับไม่ไอไม่ดันครับนี่ ต่อมาจะเป็น140ครับ นี่ ตัวนี้จะอยู่ที่33ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ เหลี่ยมๆครับสีครับนิ้วใหม่ครับทำใหม่ครับเจ็บรั่วเจ็บซึมให้ครบครับนี่สวยๆครับ ต่อมาก็140ครับ140จะมีเยอะหน่อยครับประมาณ 4-5 เครื่องครับประมาณนี้ครับนี่ สภาพนี่ประมาณเดียวกันเลยครับสวยๆเท่ากันเลยครับนี่ ดูสีสันใกล้ๆครับผมบอกเลยว่าโอ้โห 80-90% ครับสภาพนางฟ้าเลยครับสวยๆครับ นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็น125ครับที่พี่ FC อยากให้ผมสตาร์ทนะครับนี่ คลิปนี้คงไม่ได้สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเพราะว่าโอ้ สตาร์ทลำบากหน่อยครับถ้าไม่ขึ้นโครงนี่ผมจะไม่ค่อยสตาร์ทนะครับเพราะว่า สตาร์ทยากครับถ้าขึ้นโครงนี่ผมสตาร์ทได้อยู่ครับ ถ้าวางกับพื้นอย่างนี้เนี่ยโอ้สตาร์ทลำบากเหมือนกันนะครับแต่รับรองว่าสตาร์ทใช้งานปกติครับ ต่อมาก็จะเป็น140ครับ นี่140ตัวนี้นะครับ33ครับ 33,000 บาทครับนี่ สวยครับ ส่วนใครที่ชอบตัวแรงครับ ZT 155ครับ 38,000 บาทครับนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดูครับสภาพภายในครับ สวยมากครับนี่ เลี่ยมๆครับ นี่ ZT 155ครับสยามพัฒน์ครับ นี่ ตัวนี้ก็155เหมือนกันครับนี่ สยามพัฒน์ตาช้างครับสวยๆเหมือนกันครับ 38,000 บาทครับนี่ เบอร์โทรท้ายคลิปนะครับนี่ถ้าพี่ FC ท่านไหนอยาก ชมเครื่องไหน คันไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยครับท้ายคลิปนี้ผมมีเบอร์โทรเลขที่อยู่ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น140เหมือนกันครับเนี่ย140 33ครับ140นี้น่าจะมีอยู่ประมาณ 5-6 เครื่องนะครับก็เยอะเหมือนกันครับสำหรับพี่ๆ FC ท่านไหนอยากได้เนาะ ต่อมาจะเป็นยันมาครับ160ครับ ตัวนี้ตะแรงนะครับนี่ แรงบึกๆเลยครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับนี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สวยครับ นี่จะเป็น150ครับ ยันมา150จะอยู่ที่ 40,000นะครับนี่คู่นี้ครับยังอยู่นะครับ คันที่แต่งก็ยังอยู่ครับแรงๆครับนี่ ใครชอบความแรงนี่แนะนำเครื่องนี้เลยครับนี่ 40,000 ถ้วนนะครับนี่ ประมาณนี้ครับสวยๆครับ ส่วนนี้จะเป็น120ครับ120ก็อยู่ที่ประมาณ 27,000 บาทนะครับนี่ประมาณนี้ครับก็จะมี2เครื่องครับนี่นี่กับนี่ครับสวยๆครับ พร้อมใช้ครับไม่ไอไม่ดันครับ ส่วนใครที่อยากได้110ก็ยังมีให้เลือกเหมือนกันครับนี่26,000 บาทครับนี่ ขยับขยายครับนี่ขยับเข้ามาแล้ว น่าจะเอา2คันนี้เข้าจอดนะครับนี่ ลอยครับเข้าใหม่ครับ RT 100สีแดงครับสวยๆครับนี่ น่าจะเอามาจอดนะครับ หน้าร้านนี่โล่งเลยครับก็จะมีเครื่องครับ ส่วนนี้จะเป็น ET นะครับ นี่รีวิวสบายเลยครับนี่ตัวนี้จะเป็น ET นะครับ ตัวนี้110ครับ110 110จะอยู่ที่ 22,000 นะครับนี่ 22,000 บาทครับ ส่วนที่ว่า TFC ที่ถามผมมาเนาะ ว่า115 ET 115กี่ cc ครับ จะมีอยู่ ET 110นะครับนี่115ไม่มีครับ ET ครับ นี่กำลัง cc ครับ522 cc ครับประมาณนี้ครับ ที่ผมตอบว่าผมรู้ไม่แน่นหรืออะไรนี่ก็ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับแต่นี่นะครับนี่522 cc ครับนี่ตัวนี้เลยครับน่าจะลองผมแล้วมั้งครับว่าผมรู้จักหรือเปล่าครับนี่ คลิปนี้ผมมาตอบให้แล้วครับ ET 110ครับ115ไม่มีครับนี่522 cc ครับ ผมก็พอได้อยู่นะครับนี่ ตัวนี้ครับ นี่ TF 115ครับมีครับนี่ ถ้ายันมาจะมีอยู่ครับ TF 115ครับ นี่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่493 cc ครับนี่ข้างล่างนี่เลยครับนี่เขียนบอกอยู่ครับ493 cc ครับนี่ ประมาณนี้ครับตัวนี้อยู่ที่ 22,000 ครับ ตัวนี้ cc เยอะหน่อยครับแรงแน่นอนครับนี่ ตัวนี้จะเป็นยันมาครับ ตัวนี้นี่ 10,000 ถ้วนเลยนะครับนี่ราคาไม่แรงนะครับนี่ ตัวนี้ที่อยู่ที่493 cc นะครับ 8.5 ครับโอ้ cc เยอะมากครับนี่ กำลังเหลือๆครับ PPFC ท่านไหนที่แบบ ชอบราคาเบาๆครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ผมสตาร์ทแล้วนะครับ นิ่มมากครับบอกใช้งานปกติครับเห็นอย่างนี้นี่โอ้โห นิ่มครับนี่ผมสตาร์ทแล้วครับตัวนี้ครับ 10,000 ถ้วนนะครับถูกที่สุดในร้านนะครับตัวนี้ครับ บอกเลยว่า ถ้าซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเอาไปใช้งานครับนี่ 493 cc 8.5 LM ครับ8แรงครึ่งนะครับ แต่ cc เยอะเหมือนกันครับ เครื่องในร้านก็จะมีประมาณนี้แหละครับ สวยๆทั้งนั้นครับ ตัวนี้8แรงครับนี่8แรงครับ ตัวนี้110ครับ ตัวนี้ก็ 9.5 ครับ 9.5 แรง จะอยู่ที่ ตัวนี้อยู่กี่ซีซี522ครับ โดยประมาณนะครับนี่ประมาณนี้ครับ 9.5 ครับ ตัวนี้100ครับ ZT 100ครับ มี1เครื่องอยู่ในร้านนะครับ นี่ใครอยากได้100ครับ มาเอาไปใช้งานนะครับ ZT 100ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆนี่ต้องติดต่อสอบถามตามเบอร์โทร ร้านเฮียได้เลยครับ ท้ายคลิปครับ อันนี้ราคานี่คือผม โดยคร่าวๆโดยประมาณนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับเฮียตั้งราคานะครับ ต้องติดต่อสอบถาม อีกครั้งหนึ่งครับ ที่ผมบอกไปนี่คือราคาแบบคร่าวๆไงครับ ราคาถูกแพงอยู่ที่เฮียนะครับ จะลดจะเพิ่มให้จะเพิ่ม หรือจะลดราคานี่ต้องติดต่อเฮียครับนี่เอามาหน้าร้านนะครับนี่ สวยๆครับนี่ เป็นไงครับคู่นี้ครับ ที่ว่าเป็นชุดนี่จะมีอยู่2ชุดนะครับ RT 100ครับนี่ตัวนี้ก็100เหมือนกันครับ ขายดีมากครับตัว100ครับ เข้ามาแป๊บๆครับ ออกไปแล้วครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ โครงนี่ 28,000 บาทนะครับนี่ ราคาจะเท่ากันเลยครับ แต่ความสวยความงามนี่ เท่าๆกันครับ ใครชอบเครื่องไหนก็ เนาะมาดูไปใช้งานได้ครับถ้าชอบชุดนี้ หรือชุดนี้ก็ใช้งานปกติครับ สวยเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ 24,000 บาทเหมือนกันครับ โครงนี่ 28,000 บาทครับนี่ประมาณนี้ครับ เครื่องอยู่ในร้านก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ประมาณโอ้น่าจะ30-40 เครื่องอยู่นะครับนี่มีให้เลือกเยอะครับ พี่ FC ท่านไหนสนใจก็มาดูที่หน้าร้านได้เลยครับ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยครับนี่ ผมมีเบอร์โทรและที่อยู่ให้ท้ายคลิปนะครับ หรือว่าพี่ๆ FC ท่านไหนอยาก ชมสินค้าไหนเป็นพิเศษ หรือให้ผมสตาร์ทเครื่องเนาะ ก็ลองคอมเมนต์มาครับ ถ้าไม่ยากเกินไปเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ครับ ผมแฮกบ่าวดอยจัดให้ตลอดอยู่แล้วครับนี่ประมาณนี้ครับ ถ้าขึ้นโครงแบบนี้ครับ ผมสตาร์ทได้นะครับ ถ้าวางพื้นแบบนี้นี่โอ้ไม่รับประกันครับ เพราะว่า เวลาเราหมุนเนาะ มือเราจะนี่กับพื้นนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เพราะว่าผม สตาร์ทครั้งหนึ่งแล้วครับมือถูกพื้นไงครับเวลาเราปั่นเนาะจะถูกพื้นพอดีครับอันตรายครับ ถ้าแบบนี้อยากฟังเสียงเครื่อง RT100 นี่ ผมสตาร์ทให้ฟังได้ครับถ้าอยู่โครงแบบนี้ครับสตาร์ทง่ายครับ ถ้าอยู่พื้นแบบนี้นี่โอ้ไม่รับประกันครับไม่ค่อยสตาร์ทเท่าไหร่ครับเพราะว่าอันตรายเนาะนี่ประมาณนี้ครับสวยๆงามๆครับ PPFC ท่านไหนชอบสินค้าชิ้นไหนก็เนาะ เบอร์โทรครับเดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรและที่อยู่ท้ายคลิปครับนี่ คลิปนี้ก็จะรีวิวประมาณนี้ครับนี่สวยๆทั้งนั้นครับนี่ มี2ชุดเต็มๆให้เลือกครับนี่
อีกตัวนึงของ
เบอร์โทรและที่อยู่นะครับนี่
ประมาณ
ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับนี่ประมาณนี้ครับ
เลยก็
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วครับฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับแฮกบ่าวดอยครับสวัสดีครับ
ได้ เก็บสิ่งแค่นี้